เป้ยปานวาดเคลื่อนไหวแล้วหลังสามีป๊อปนิธิชวดนั่งเก้าอี้สสกทมเรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ล่าสุดนักแสดงสาวอย่างเป้ยปานวาดก็โพสต์ถึงสามีป๊อปนิธิที่ได้ลงสมัครสสในครั้งนี้ด้วยระบุข้อความว่าในฐานะภรรยาเมื่อเป้ยได้มีโอกาสไปช่วยป๊อปลงพื้นที่บ่อยๆพบว่าคนในพื้นที่ตลิ่งชันทวีวัฒนาน่ารักมากๆขอบคุณที่ต้อนรับป๊อปดีมากๆขอบคุณสำหรับความรักที่ มอบให้และขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกคะแนนเสียงที่ทุกท่านให้ป๊อปมานะคะดีใจที่วันนี้ป๊อปมีรอยยิ้มน้อมรับเข้าใจยอมรับและยินดีกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีมากๆกับพรรคก้าวไกลนะคะเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับป๊อปคือการได้ลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจได้ประสบการณ์ที่สำคัญมากๆในชีวิตเป้ยได้เห็นถึงเจตนาและความตั้งใจจริงได้เห็นถึงความทุ่มเท พร้อมกับที่ป๊อปได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักได้ประสบการณ์ที่ดีๆตรงนี้ต่างหากที่เป้ยว่าสำคัญที่สุดสำหรับทุกข้อความเป้ยเคารพและรับฟังอย่างเข้าใจเป้ยมองว่าทุกคนมีสิทธิใน การแสดงความคิดเห็นอย่างมีอิสระเท่าเทียมจึงไม่คิดที่จะปิดกั้นหรือลบข้อความแต่อย่างใด เป้ยได้อ่านทุกข้อความรับฟังทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะคะเป้ยกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์จากใจจริงค่ะ